ทุกคนดู ปลาจ่อมนะ ทุกคน ทุกคนดูถั่ว โอ้ย ทุกคนดูไข่เจียว ทุกคนดู ทุกคนไข่เจียวเน้นๆครับผม ทุกคนหน่อไม้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคนคือว่านี่ผมที่ผมได้ทำการสั่งโต๊ะแล้วก็เก้าอี้มาใหม่ครับผมทุกคนนี่ วันนี้ผมก็เลยทำการกางเพื่อกินข้าวครับผมทุกคน นี่วันนี้เรามากินข้าวกันครับผมทุกคนตอนเย็นๆนะผมทุกคนนี่ก็เริ่มมืดแล้วครับผมทุกคนนี่ มากินข้าวเย็นกันครับผมทุกคน นี่ผมได้ผักสดนะผมทุกคนแล้วก็มะเขือแล้วก็มีหน่อไม้ เผาครับผมทุกคนที่แม่ผมได้ทำการส่งมาให้นะครับผมทุกคนแล้วก็มีน้ำพริกนี่ น้ำพริกสุดเด็ดเลยครับผมทุกคนนี่ คือว่าวันนี้ผมได้ทำการนี่ทอดไข่เจียวมาจากที่ทำงานครับผมทุกคน นี่ แล้วก็มีมาม่าด้วยครับผมทุกคน นี่ผมจะบอกทุกคนว่าปลาจ่อมนะผมทุกคนนี่ป้าแตนทำปลาจ่อมนะผมก็เลยได้ทำการ แบ่งเอามากินนะผมทุกคนป้าแตนให้เอามาแบ่งเอามากินนะ แล้วก็ข้าวสวยครับผมทุกคนที่ทำงานเราหุงนะผมทุกคนแล้วก็ผมก็ห่อมากินครับทุกคน นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะตักน้ำพริกก่อนนี่น้ำพริกปลาร้า แล้วก็ผมจะใส่ ปลาจ่อมด้วยนะทุกคน ปลาจ่อมป้าแตนทำได้ผมว่าป้าแตนทำได้ดีมากทุกคนหอมมาก กลิ่นหอมมากทุกคน เฮ้ยเอาช้อนนี้ตักจะเป็นอะไรบอกว่าวะ นิดเดียวทุกคน เฮ้ยผมว่าเป็นแน่ทุกคน เพราะว่า ถ้าอะไรเข้าอ่ะมันจะทีมันจะขึ้นมันไม่ดีตามจริงผมไม่แนะนำทุกคนต้องล้างช้อนก่อนนะเพราะว่า มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้ แนะนำให้ล้างช้อนก่อนตัก ทุกคนดู ผมก็จะใส่ผงชูรสนิดนึงนะ นี่พอแล้วก็เติมน้ำนิดนึง อุ้ยเฮ้ยทุกคน ผมใส่น้ำอย่างเยอะอะ ทุกคนนี่ มากินข้าวกันนะผมทุกคน เราต้องกินน้ำเนาะไม่เราต้องกินน้ำก่อนนะผมทุกคน ล้างคอหน่อย ผมจะบอกทุกคนว่าวันนี้ฝนตกนะ ข้างนอกฝนตกแต่น่าจะเริ่มหยุดแล้วทุกคน ว้าว นี่ทุกคนไข่เจียวทอด ทอดไข่เจียวครับ ถุงขยะ ไปก่อนกินข้าวก่อน โหทุกคนเราแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็อิ่มแล้วทุกคน โหป้าเตนให้ผมตักข้าวมาหมดเลย ผมบอกว่าผมกินไม่หมด เราก็เก็บไว้ทำข้าวผัดก็ได้พรุ่งนี้ แช่ตู้เย็นไว้ ทุกคนครับกินข้าวกันผม <laughs> ทุกคนกินข้าวกันครับผมทุกคน ยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยกันด้วยนะครับ ทุกคนดู ปลาจ่อมนะ ทุกคน ทุกคนได้ ทุกคนดูถั่ว โอ้ย ทุกคนดูไข่เจียว ทุกคน ถั่วผมแช่ตู้เย็นอ่ะแค่โดน เกือบโดนช่องฟิตไม่เกือบโดนที่แช่แบบว่ามันเย็นมากมันก็เลยเหี่ยว คนดู อร่อย ทุกคนไข่เจียวเน้นๆครับผม มะเขือมันเริ่มดำแล้วเพราะว่าผมเอามาเก็บหลายวันอยู่ทุกคน ต้นมะเขือป้าแตได้ทำการตัดออกหมดแล้ว เขาปลูกกันใหม่แล้วคนดู มะเขือ คนหน่อไม้ คนหน่อไม้ คนดู ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกช่วงเย็นๆบ่อยนะผมทุกคน ผมว่าฝนน่าจะกำลังตก ทิ้งช่วงนะผมทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะ ทุกคน ผมคิดว่าเวลาเดินเร็วมากเลย แป๊บเดียวก็จะหมดปีหนึ่งแล้วอะ ทุกคนดูดิ ไวมาก ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกันด้วยผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ทุกคน ผมว่าก็นั่งก็ได้อยู่นะ ส่วนมากผมจะนั่งอยู่ด้านล่างไงทุกคน นั่งข้างบนนี้เราก็จะหยิบจับอะไรง่าย ผงชูรสอะไรเราก็จับได้สบายอยู่ ผมเป็นคนที่เคี้ยวอะไรได้ไม่นานหรอกแล้วก็กลืนเลยทุกคน เหมือนว่าผมติดเป็นนิสัยมาแล้วอ่ะ มันชินมาแล้วทุกคน ถั่วปักอ้า เฮ้ย ไม่ใช่ ถั่วยาว เล่นมุกหน่อย อะไร กินข้าวเสร็จก็หาอะไรดูนิดนึงก็นอนพักผ่อนนะผมทุกคน ทำงานมาก็เหนื่อยแล้ว ขยับเข้าหน่อยมันไม่ถนัด ถั่วครับ พอดี แก๊สผมมันหมดทุกคนผมลืมเอาไปเติม ผมก็เลยทอดมาจากที่อู่เลย ไข่ หน่อไม้ โหถ้าผัดหน่อไม้แล้วก็หมูสามชั้นครับผมทุกคน สุดยอด กะเพราหน่อไม้หมูสามชั้นหรือว่าหมูสับอย่างเงี้ย ของดอดไม่ใช่ของอร่อยเลย ของดอดคือว่าผมจะเหมือนว่า จะพูดเป็นภาษาบ้านผมภาษาสุรินทร์ไปแล้วทุกคน แต่ถ้าดอดภาษาบ้านผมที่สุรินทร์ เขาจะเรียกว่าเผา เนี่ยดอตตะเปียง ดอตตะเปียง แปลว่า เผาหน่อไม้นะผมทุกคน หน่อไม้เผาอย่างเงี้ย ภาษาเขมรสุรินทร์วันละคำครับวันนี้ทุกคน โมโฮบายโฮบายแปลว่ากินข้าวครับผมทุกคน ทุกคนมา ร่วง ทุกคน ท้องผมเริ่มแน่นแล้ว ทุกคนดู สุดยอด คุณดู หน่อไม้ ถ้าไข่ ภาษาบ้านผม หรือว่าภาษาเขมรสุรินทร์อ่ะ เขาเรียกว่าปวง ปวง เขาเรียกว่าไข่นะครับผมทุกคน เหมือนว่าปวงมันอ่ะแปลว่า ไข่ไก่ มันแปลว่าไก่ นี่ทุกคนไปไปมามาจะมาสอนภาษากันแล้วทุกคน คนดู อื้อหือ อื้อหืออร่อย ช่วงนี้ผมไม่ได้ ทำ ลาบหรือว่าก้อยอะไรเลยทุกคน บางทีช่วงนี้ผมก็ซื้อกินนะ ก็คือว่าซื้อกับข้าวนะผมทุกคนซื้อกิน ซื้อกับข้าวมากินเองนะ คนดู โอ้อิ่ม แน่นท้องมาก แต่ผมอยากกินให้ไข่ไก่หมดนะผมทุกคนเสียดาย เสียดายไข่ไก่ คุณดู อร่อย เนี่ยทุกคน ภาษาสุรินทร์วันภาษาเขมรสุรินทร์วันละคำเลยทุกคนเนี่ยดู ไอถ้าเป็นถั่วภาษาบ้านผมเขาเรียกว่า snake เออใช่ snake ป่าวะเออ snake ทุกคนเขาเรียกว่า snake นะครับผมทุกคน ถั่ว มันรวบแปลว่าผัก ทุกคน แล้วก็เผื่อทุกคนไม่รู้ก็ทุกคนจะได้รู้นะผมทุกคนก็ เหมือนว่า เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า เผื่อบางคนก็อยากรู้ภาษาอะไรเงี้ยนิดนึง นี่ก็คอมเมนต์ถามผมได้ผมทุกคนเพราะว่าผมรู้หมดเลยว่า ผมก็เป็นคนสุรินทร์นะผมทุกคนเป็นคนที่สุรินทร์ บ้านเกิดผมเลยเกิดตั้งแต่เด็กอยู่ที่สุรินทร์ครับผมทุกคนดู อร่อย สุดยอด อิ่มมากครับผมทุกคน ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมกันด้วยนะครับผมทุกคน ยังไงผมก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วก็เข้ากดไลค์กดติดตามผมก็ขอบคุณมากๆครับผมทุกคน เดี๋ยวผมจะลากันไปก่อนแล้วผมทุกคน ยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยกันด้วยผมทุกคนผมลาไปก่อนครับผมทุกคน บ๊ายบายสวัสดีครับ ผมจะบอกทุกคนว่าผมอิ่มมากแล้วก็แน่นท้องที่สุดเลยครับผมทุกคน โอ้ทุกคน อิ่มมาก โอ้โหแน่นมาก